ต้มกะทิบวบใส่หมู ตั้งแต่สมัยโบราณ ต้มกะทิให้เดือดนะครับถ้าต้องการให้แตกมันก็เคี่ยวให้แตกมันได้เลย สมัยโบราณก็ใช้เคี่ยวให้แตกมัน เวลาอาหารสุกแล้วจะสวย จะมีน้ำกะทิแตกมันลอย แต่สมัยใหม่ก็ ไม่ต้องการมันก็เอาแค่พอหอมได้ไฟปิดก็ได้ คิดว่าเคี่ยวกะทิได้ที่แล้วนะครับใส่เกลือลงไปครับ จะทำให้ชูรสชาติได้ง่าย ทำอาหารขาดเกลือไม่ได้นะครับอ่า เสร็จแล้ว สิ่งที่ตามไปก็คือ นี่เลยครับ อ่าข่าตะไคร้กระชายนะครับลงไปก่อน แล้วตามด้วยหอมแดงนะครับ หอมแดงกับกระเทียม ผัดเลยครับผัดให้หอมอีกหน่อยนึง ให้เดือดให้มีกลิ่น ให้มีกลิ่นเครื่องสมุนไพรก่อนนะครับ จะมีกลิ่นเครื่องสมุนไพรพอหอมแล้วค่อย ใส่เครื่องต่อไปครับ พอเครื่องมีกลิ่นหอมอันนี้หมูนะครับ หมูสับนี่สับ ใส่ไอ้นี้กับคนกับ ปลาอินทรีเค็มนะครับ ให้มีกลิ่นหอมเลย ถ้าใครชอบจะปั้นเป็นเป็นก้อนเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่อันนี้จะใช้เยียวนะครับ จะใส่เป็นหมูชิ้นหมูอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ แต่นี่ทำเป็นหมูสับนะครับแล้วก็ใส่ไปใน ผสมกับปลาเค็มนะครับไม่ต้องใช้ปลาร้ากลิ่นจะออกมา เป็นกลิ่นปลาเค็มนะครับ เติมน้ำเล็กน้อยนะครับให้พอท่วมพอได้มี น้ำ เดี๋ยวต้มไว้ให้เดือดสักหน่อยนะครับ เดือดแล้วนะครับ หมูสุกแล้วครับใส่ผักเลยครับเพราะว่าผักสุกเร็วแป๊บเดียว อันนี้บวบใช้บวบธรรมดาก็ได้นะครับหรือบวบงูอันนี้ผมใช้บวบงูนะครับ บวบธรรมดาก็ทำได้นะครับ บวบงูเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขา จะหอมกว่ากลิ่นบวบบวบเออ บวบธรรมดานะครับ น้ำน้อยไปนิดก็เติมได้นะครับ รสชาติเค็มพอดีครับเดี๋ยวเติมน้ำตาลตัดน้ำตาล ปกติแล้วใช้น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บจะอร่อยแต่วันนี้พอดีน้ำตาลหมดใช้น้ำตาลทรายนะครับ ใส่ไปเลยครับ รสชาติพอดีแล้วก็ไม่ต้องอะไรใส่น้ำตาลอย่างเดียว ใครชอบผงปรุงรสหรืออะไรก็ใส่นะครับแต่ที่บ้านไม่ไม่ทานนะครับ เรามาดูกันครับอ่าปิดหม้อฝาหม้อไปแล้วว่าเดือดสุกหรือยัง นี่ครับบวบนี้สุกง่ายครับเนี่ยเริ่มใสแล้วครับเริ่มสุกแล้วครับ ก็เริ่มสุกแล้วครับเราใส่ นี่นะครับหอมแขกหอมใหญ่อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวชอบแล้วจะใส่ครับ ใส่หอมสุกง่ายครับเดี๋ยวก็สุกพร้อมกัน ปิดฝาไว้อีกนิดนึงครับ มาดูกันครับ ตอนนี้คิดว่าหอมเริ่มจะสุกนะครับ ใส่มะกรูดลงไปครับ ใบมะกรูดนี่เรากินเรากลิ่นมันนะครับเราไม่ได้กินถ้าหากว่าใครชอบทานก็ได้ครับเป็นสมุนไพร ถ้าใส่ก่อนมันจะมีรสชาติขมนะครับ ต้องใส่ทีหลังนะครับนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับตบท้ายด้วยน้ำปลานิดนึง อันนี้เป็นน้ำปลานัวนะครับจะไม่มีรสชาติเค็มนะครับใส่ได้มากเลย เรียบร้อยแล้วครับตบท้ายด้วยครับหัวกะทิที่เหลือนะครับ จะมีรสชาติมันนะครับ โรยด้วยผักชีครับ หอมผักชีนะครับ ปิดฝาต้มให้เดือดใช้ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับมาทานกันด้วยกันนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับผมทานก่อนนะครับ สวัสดีครับ